เดอะช็อกจริง เปิดบ้านป๋องกพลมีสิ่งนี้ด้วยอึ้งทั้งวงการบันเทิง พิธีกรชื่อดังป๋องกพลทองพลับทำหลายคนตกใจและอึ้งหนักมากเมื่อเขาพบเจอกับตุ๊กแกหลายตัว เรียกได้ว่ามาทั้งครอบครัวเลยทีเดียว บุกบ้านของตัวเองโดยป๋องโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม ระบุข้อความว่า บ้านนี้อยู่แล้วอบอุ่น แฮชแท็ก อยู่กันเป็นครอบครัวอบอุ่นจัง แฮชแท็ก ใครมีฝีมือรีโนเวทบ้านมือสอง แฮชแท็ก DM หน่อยครับ แฮชแท็ก ซื้อบ้านแถมตุ๊กแก งานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์อึ้งกับกองทัพตุ๊กแกจำนวนมาก